Mercedes-Benz C-Class W203 รุ่นไหนน่าใช้นะครับรุ่นไหนน่าเล่นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่หลายท่านยังถามหาอยู่นะครับในโฉมของ Body W203 นะครับ คันนี้ก็เป็นนะครับ C220 CDI นะครับหรือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับมาพร้อมกับรุ่น Elegant นะครับก็เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับของ W203 นะครับที่เป็นโฉม New Generation แล้วนะครับในส่วนของบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับจะแตกต่างกว่า รุ่นอื่นรุ่นก่อนนะครับบริเวณไฟหน้าจะเป็นลักษณะโคมใสแล้ว นะครับ โฉมแรกจะเป็นลักษณะไฟออกนะครับออกขุ่นๆกว่านี้นะครับโฉมนี้ก็ถือว่าเป็นโฉมหลายท่านเรียกว่าโฉม New Gen แล้วนะครับบริเวณด้านหน้านะครับกระจังหน้าด้านหน้าจะมีลักษณะ3ขีดนะครับถ้าเป็นโฉม New Generation แล้ว รวมถึงบริเวณด้านล่างก็จะมีไฟสปอตไลท์นะครับบริเวณกันชนด้านล่างในลักษณะวงรีแบบนี้นะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยและอีกหนึ่งคันเลยที่ขอแนะนำนะครับสำหรับ Mercedes Perfect นะครับในรถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ด้านข้างนะครับล้อแม็กลาย Elegant คู่ตัวจะเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับ คันนี้มาพร้อมกับยางมิชลินทั้ง 4 เส้นเลยนะครับบริเวณด้านข้างนะครับคิ้ว เหนือเป็นโคนบังโคลนนะครับก็จะเป็น บ่งบอกรุ่นนะครับว่าเป็นรุ่น Elegant นะครับ จุดโดดเด่นของคันนี้นะครับที่นะครับอาจจะดูนะครับพรีเมียมกว่านะครับหรือดูถึงความนะครับหรูหราที่มากกว่าก็ลักษณะภายนอกที่เป็นสีดำนะครับมาพร้อมกับ ภายใน นะครับที่เป็นเบาะหนังในลักษณะ สีเบจนะครับ ตัดกับลายไม้วอลนัท สีน้ำตาลแดงนะครับก็ดูหรูหราลงตัว นะครับ เบาะของคันนี้นะครับรวมถึงในรุ่นนี้นะครับหลายๆท่านหลายๆคันจะเป็นลักษณะสีเทานะครับก็จะแตกต่างกันออกไป บริเวณคอนโซลกลางนะครับหัวเกียร์ก็จะบ่งบอกรุ่น Elegant หน้าจอวิทยุ ในโฉมที่เป็นโฉม New Generation แล้วหรือโฉม Minor Change แล้ว ก็จะเป็นลักษณะหน้าจอวิทยุจอใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็มีลักษณะลายไม้คันนี้ค่อนข้างสภาพค่อนข้างถือว่าใหม่มาก ประวัติของคันนี้นะครับก็เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยนะครับที่นะครับเข้า service ศูนย์เบนซ์พระราม 3โดยตลอดนะครับคันนี้เดิม ไม่มีการเข้าอู่นอกเลยนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์อย่างต่อเนื่องชัดเจนเลยนะครับบริเวณ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลัง สำหรับ คันนี้นะครับ ถือว่าใหม่มากๆนะครับบริเวณเบาะตัวเบาะเอง สัมผัสในการสัมผัสเนี่ยนะครับบ่งบอกได้เลยว่าใช้งานมาน้อยนะครับเหมือนใหม่เลย หัวเบาะหลายๆคันนะครับตรงนี้ก็จะนะครับมีหลังที่หลุดออกมาบ้างแต่คันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าค่อนข้างเนียบมากนะครับรวมถึงบริเวณแอร์คอนโซลกลางด้วย เห็นใหม่ค่อนข้างชัดเจนเลยสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของบริเวณด้านท้ายรถ นะครับก็จะบ่งบอกรุ่นนะครับว่าเป็น C220 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 cc เทอร์โบนะครับ บริเวณด้านซ้ายด้านขวานะครับก็จะบ่งบอกว่าเป็นรุ่น CDI หรือ นะครับเครื่องยนต์ดีเซล ด้านท้ายนะครับห้องเก็บของบริเวณสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับรวมถึงบริเวณด้านล่างของคันนี้นะครับก็ พรมนะครับเหมือนใหม่เลยบริเวณนี้ก็นะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลย ก็ถือว่าเป็นการใช้งานมาแบบทนุถนอมของเจ้าของเดิมอีกหนึ่งคันเลยนะครับ ล้ออะไหล่เดิมนะครับอุปกรณ์เครื่องมือเดิมทุกจุดนะครับ mark ต่างๆก็ค่อนข้างชัดเจน เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความประหยัด ค่อนข้างนะครับประหยัดกว่า E-Class สักเล็กน้อยด้วยนะครับเพราะว่าใน body ที่เล็กกว่านะครับภาระในการขับเคลื่อนก็น้อยกว่าลงไปด้วย ฝาถังน้ำมันนะครับเป็นลักษณะสีแดงก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล ล้อแม็กในส่วนของ W203 ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับเป็นขอบ 16 นิ้วขนาดยางเท่ากันทั้ง 4 ล้อนะครับสามารถสลับยางได้นะครับ ในส่วนของบริเวณผู้ขับขี่ ของคันนี้ นะครับ โดดเด่นอีกหนึ่งจุดเลยก็คือบริเวณพวงมาลัยที่เป็นลักษณะนะครับสีน้ำตาลเข้ม มีลายไม้ตัดกับนะครับสลับหนังด้วย และแดชบอร์ดต่างๆนะครับจุดสัมผัสของผู้ขับขี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่นะครับ เป็นสิ่งที่ต้องดูก่อนนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้งานมาก มากกว่านะครับใน 3 ตำแหน่งที่นั่งที่เหลือ ก็ยังถือว่าริ้วรอยการใช้งานก็ถือว่าแทบ ถือว่าน้อยมากนะครับก็ มีคะแนนค่อนข้างสูงเลยสำหรับคันนี้ นะครับ control ต่างๆนะครับเบาะ memory ครบทั้ง 3 จุด สำหรับรุ่น Elegance นะครับและคันนี้เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยด้วย อัตราการบริโภคน้ำมันหรือความประหยัดของนะครับ ในระบบของเชื้อเพลิงเนี่ยในเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย หรือในรุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามีความประหยัดที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ นะครับ คันนี้ก็เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยบริเวณนี้ก็สติกเกอร์อาจจะเลือนไปบ้างในส่วนของสติกเกอร์หมอกเกาะด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์ดีเซลรหัส OM 646นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่นะครับมีความคงทนสูงนะครับและไม่จุกจิกนะครับรวมถึงในปัจจุบันในการ service นะครับเกี่ยวกับระบบหัวฉีดเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างต่ำแล้วนะครับไม่แพงแล้วนะครับและเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่นะครับ จุดต่างๆนะครับหรือนะครับในจุดที่เสียเนี่ยหลังจากการ service ครั้งใหญ่ไปแล้วเนี่ยมีความคงทนค่อนข้างสูงเลยสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับและอยู่ใน body W203 คันนี้ 4 สูบนะครับดีเซล 4 สูบ 2,200 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะครับก็เป็นการทำงานของระบบเครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบด้วย รุ่นนี้นะครับหลายท่านใช้งานอยู่นะครับหรือหลายท่านกำลังมองหาอยู่ อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยนะครับแรงบิดมาในรอบต่ำนะครับ ความประหยัดนะครับในการใช้งานในเมืองเนี่ยนะครับได้ถึง 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับต่างจังหวัดนะครับในระยะทางเดินทางไกลนะครับหรือในสภาวะที่ไม่มีรถติดนะครับทำได้ถึง 16 17 ถึง 18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยสำหรับนะครับ body W203 ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ จุดนะครับจุดหลักใหญ่ ๆ ตรงนี้นะครับ ในการอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยนะครับในความประหยัดเนี่ยถ้าเครื่องยนต์มีนะครับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับที่มีความสมบูรณ์ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงการ recheck ในระบบของเครื่องยนต์มาได้ดีเนี่ยนะครับ จุดตรงนี้นะครับสร้างความประหยัดได้ในลักษณะที่พูดไปเลยนะครับ หลายท่านถามว่าผมขับอยู่รุ่นนี้เคยใช้อยู่ประหยัดไม่ถึงนี่นะครับ ก็ต้องอยู่ในช่วงการ test ของระบบการทำงานของระบบหัวฉีดหรือการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ด้วย ก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าใช้นะครับ คันนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องทำการปรับสภาพนะครับในส่วนของนะครับรอบๆคันเลยใน 4 ขั้นตอนเลยนะครับ จุดต่างๆนะครับในการ recheck นะครับหากตรวจพบว่ามีความเสียหาย ก็ต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่นะครับเป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect นะครับหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปแล้วนะครับรถจะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทันทีนะครับหลังจากที่รับไปแล้ว เรามีการรับประกันให้อีก 6 เดือนเต็มนะครับ180 วันไม่จำกัดระยะทางนะครับอยู่ในการครอบคลุมตรงนี้นะครับค่าใช้จ่ายนะครับ0บาทตลอดระยะเวลา 6 เดือนนะครับหลังจากหมดการรับประกันไปแล้วนะครับ Mercedes Perfect ก็ยินดีดูแลให้ท่านต่อนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่นะครับ มีการรับประกันหรือสร้างความสบายใจให้กับลูกค้าได้มากกว่านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจใน W203 C 220 CDI ปี 2005 โฉมสุดท้ายแล้ว New Generation นะครับ รถคันนี้มีประวัติการเข้าศูนย์เบนซ์พระราม 3 โดยตลอด ติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.